สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐนะครับวันนี้นำเสนอความเคลื่อนไหวของทีมชาติกับการอุ่นเครื่องตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์เราตามชุดใหญ่มาแล้วนะครับ U23 เราก็ไม่ทิ้งนะครับเราไปเจาะคู่แข่งของ U23 กันหน่อย2เกมเนี่ยเจอซาอุและเจอกาตาร์นะครับวันนี้พูดถึงทีมชาติซาอุดิอาระเบียก่อนแล้วก็เดี๋ยวกาตาร์เนี่ยเราไล่เรียงไปในคลิปต่อไปทั้ง2ชาติจะต่อยอดกับฟุตบอลโลก 2026 ยังไงน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่า ด้วยอายุของผู้เล่นกาตาร์จะดูโรยรามากกว่าซาอุดิอาระเบียที่มีสายเลือดใหม่ขึ้นมาการต่อยอดของทีมชาติชุดใหญ่ U23 เนี่ยแหละครับมันคือตัวขับสำคัญจะเป็นตัวแปรเลยนะครับถ้าชุดไหนประสบความสำเร็จ มันจะสังเกตได้เลยว่าทีมชาติของเขาจะยืนระยะได้อีกสักพักหนึ่งของไทยเราเนี่ยนะครับขนาดต่อยอดมาจาก U23 ที่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จมากนักแค่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยเราก็สามารถมีทีมชาติที่แข็งแกร่งได้แล้ว ของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเคยเป็นแชมป์เอเชีย แล้วพอเป็นแชมป์เอเชียก็ต่อยอดไปฟุตบอลโลกส่วนกาตาร์ก็สร้างทีมเคยเป็นแชมป์เอเชียเหมือนกันเป็นแชมป์เอเชียของชุดใหญ่ด้วยนะครับและในที่สุดเนี่ยเขาก็สร้างทีมรองรับการเป็นเจ้าภาพบอลโลกแต่ณวันนี้ทุกอย่างครับมันจะกลับมา set zero กันแล้วครับใช้ฝีมือล้วนๆซึ่งกาตาร์และซาอุดิอาระเบียทำอะไรอยู่ตอนนี้และไทยเราล่ะครับโฟกัสกับการไปรอบสุดท้ายของโอลิมปิก 2024 แล้วบอลโลก 2026 เราต่อยอดได้จริงไหมถ้าเกิดชาติพวกนี้เขายังคงทำงานอย่างเข้มข้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังในคลิปนี้ส่วนสินค้าของโกมือนะครับอุดหนุนกันได้นะครับในช่องทางนี้เลยสแกน QR Code ขอบคุณทุกยอดการซื้อด้วยนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อของคิดไซโค้งมีหมดเลยนะครับ YouTube Facebook TikTok และก็เว็บไซต์ thinkcurve.co ครับสำหรับเศรษฐีน้ำมันอย่างซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับกำลังพัฒนาขุมกำลังดาวรุ่งของพวกเขาอย่างต่อเนื่องหลังจากปีก่อนเนี่ยผลงานยอดเยี่ยมนะครับไปคว้าแชมป์เอเชียนคัพรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีรวมถึงเป็นแชมป์วาฟคัพหรือว่าชิงแชมป์เอเชียตะวันตกด้วยนะครับในชุด U23 นี่แหละครับก็ใช้ขุนพลชุดเดียวกันเลยส่วนผลงานในชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของซาอุดิอาระเบียเนี่ยถือว่าโหดใช่เล่นนะครับไม่แพ้ชาติใดเลยและก็ไม่เสียประตูตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มจนถึงนัดชิงชนะเลิศนะครับด้วยการเล่น 6 เกมยาวไปจนถึงรับถ้วยเลยนะครับปีล่าสุดที่ได้แชมป์เนี่ยก็คือการแข่งขันที่อุซเบกิสถานไทยเราก็ไปนะครับที่โค้ชโย่งคุมทีมไปนั่นแหละครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยซาอุเนี่ยก็เป็นแชมป์อีก1สมัยซึ่งก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับกับขุนพลในชุดนี้แน่นอนครับผลงานของพวกเขาพอมันต่อยอดได้ ชุดใหญ่ก็เลยโชว์ฟอร์มในบอลโลกเนี่ยค่อนข้างจะดีในช่วงปลายปีก่อน และยังมีเกมช็อกโลกพลิกเอาชนะอาร์เจนตินาแชมป์โลกนะครับทีมล่าสุดในรอบแบ่งกลุ่มในเกมนัดเปิดสนามของทั้ง2ทีมได้เป็นผลงานระดับ masterpiece ให้เห็นกันไปแล้วด้วยแต่คราวนี้ทีม U23 จะต่อยอดยังไงครับก็รายการโดฮาคัพนี่แหละครับคู่แข่งเกมแรกก็คือทีมชาติไทยก็นับว่าเป็นงานยากสุดๆของทัพช้างศึกชุดเล็กด้วยปัจจุบันเนี่ยซาอุดิอาระเบียรั้งที่ 49 ของโลกตามการจัดลำดับของ FIFA Ranking ในนามทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็ห่างจากทีมชาติไทยมาถึง 62 อันดับเลยทีเดียวครับพวกเขาเลือกไว้วางใจในการใช้งานซาอัดอัลเชรีเทรนเนอร์คนบ้านเดียวกันในวัย 43 ปีเป็นผู้กุมบังเหียนทีมชาติชุดนี้ซึ่งก็ประสบความสำเร็จด้วยการคว้าแชมป์เอเชียได้ในปีก่อนและแน่นอนครับก็ต่อยอดมาจากการชนะทีมชาติไทยในยุคของอากิระนิชิโนะนี่แหละครับรวมไปถึงแชมป์วาฟคัพรายการชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยประสบการณ์ในการคุมทีมของอัลเชรีเนี่ยคุ้นเคยกับการปั้นเยาวชนเป็นอย่างดีเลยครับเพราะว่าเขาเริ่มงานแรกด้วยการเป็นผู้จัดการทีมอัลนัสเซอร์ชุดต่ำกว่า 19 ปีก่อนจะขยับไปบนเวทีระดับชาติด้วยการคุมทัพซาอุดิอาระเบียชุดอายุต่ำกว่า 20 ปีและใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ราวๆ 4 ปีหลังจากนั้นนะครับก็ได้คุมทีมซีเนียร์ระดับสโมสรเป็นครั้งแรกกับอัลนาดาเป็นเวลาสั้นๆเพียงแค่เดือนเดียวในช่วงกลางปี 2017 แล้วก็ถูกดึงตัวไปอยู่กับอัลอิติฟักทีมสำรองและขยับขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ต่อไปซึ่งจากโปรไฟล์ทั้งหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าอัลเชรีเนี่ยไม่เคยออกไปรับงานนอก safe zone เลยและก็มีพื้นฐานการทำงานกับนักเตะเยาวชนมาก่อนทำให้เขารู้วิธีการพัฒนาฝีเท้าของลูกทีมแบบเป็นขั้นเป็นตอนก่อนจะรับงานคุมทีมชาติรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีแล้วก็อยู่โยงมาจนถึงปัจจุบันแผนการเล่นที่เขาถนัดเนี่ยคือ 4-2-3-1 นะครับสไตล์ฟุตบอลก็เป็นแบบแผนเดียวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะต้องการส่งต่อผู้เล่นให้เป็นทอดๆตามระยะเวลาที่เหมาะสมก็เลยมีการปลูกฝังแนวทางเดียวกันตั้งแต่นักเตะที่ยังอยู่ในแผนเยาวชนแท็กติกที่พวกเขาเลือกใช้เป็นหลักคือการ pressing หนักตั้งแต่แดนบนครับไม่ปล่อยโอกาสให้คู่แข่งได้ตั้งเกมง่ายๆเกมรับพยายามชิงจังหวะเล่นก่อนแบบไม่รีรอเพื่อตัดบอลแล้วชิงความได้เปรียบมาเล่นต่อยอดในเกมบุกก็มีการขึ้นเกมแบบง่ายๆครับไม่ซับซ้อนไม่ต้องต่อบอลสวยงามวางบอลสั้นยาวสลับกันไปเพื่อให้เข้าระยะในการยิงประตูและก็ชิงจังหวะทำเร็วแบบฉาบฉวยหวังพึ่งความคมของแนวรุกที่เป็นอาวุธที่เด็ดอยู่แล้วครับผู้เล่นที่เรียกมาติดทีมชาติชุดลุยโดฮาคัพเนี่ยมีทั้งหมด 26 คนนะครับทุกคนล้วนค้าแข้งอยู่ในลีกบ้านเกิดไม่มีตัวที่ออกไปเผชิญโชคนอกประเทศเลยแม้แต่คนเดียวก็มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของรายชื่อพอสมควรเพราะว่าต้องเตรียมทีมให้เข้ากับเกณฑ์การแข่งขันที่จะลงในปีหน้า สำหรับรายการชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายของรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีนะครับเริ่มตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับในเมื่อมือหนึ่งคนเดิมอายุเกินโควต้าทางเลือกที่ดีสุดนะครับก็คือการดันเอามือ2ที่อยู่ในชุดแชมป์อย่างอับดุลรามานอัลซานบีในทวารในวัย 22 ปีจากสโมสรอัลอาลีที่อยู่ในทีมสำรองขึ้นมาสารงานต่อถัดมานะครับแผงแนวรับตัวหลักชุดแชมป์ก็อายุเกินจนต้องถ่ายเลือดใหม่เกือบทั้งแผงก็เหลือเพียงแค่เมชันอัลซิบยานีเซนเตอร์ในวัย 21 ปีซึ่งเป็นตัวสำรองในชุดแชมป์ปีก่อนและก็ถูกดันขึ้นมาเป็นหัวใจในแผงหลังของทีมชุดนี้ครับแผงกองกลางยังมีแกนหลักที่เป็นตัวสำรองจากชุดแชมป์นะครับอย่างทางอาวัตอัลนาชิรีมิดฟิลด์เชิงรับจากสโมสรอัลอิติฮัดที่ลงเล่นเกมลีกไปแล้ว 13 นัดและก็ซียาดมูบารักอัลโจฮานีกองกลางตัวรับอีก1คนจากสโมสรอัลอาลีที่เล่นไปแล้ว 11 นัดเป็นแกนหลักโดยทั้งสองคนเนี่ยอายุเท่ากันที่ 21 ปีนะครับมีการผสมผสานกับกองกลางสายเลือดใหม่ด้วยก็คือซาเล่อาบูชามัตในวัย 20 ปีจากสโมสรอาคาเซียและก็โมฮัมเหม็ดอัลคาตานีมิดฟิลด์เชิงรุกในวัย 20 ปีจากสโมสรอัลฮิลาลแนวรุกตัวริมเส้นยังหลงเหลือทางอาเมดอัลกับดีจากสโมสรอัลอิติฟักที่เป็นตัวหลักตั้งแต่ชุดแชมป์นะครับแล้วเพิ่งจะอายุแค่ 21 ปีเท่านั้นก็สารงานต่อแบบยาวๆได้เลยปิดท้ายกันที่ตำแหน่งหน้าเป้านะครับยังมี 2 ตัวสำรองจากชุดแชมป์อย่างอับดุลลาราดีฟกองหน้าในวัยเพียงแค่ 20 ปีจากสโมสรอัลฮิลาลที่ลงเล่นเกมลีกไปแล้ว 8 นัดยิงได้ 1 ประตูและก็มีโมฮัมเหม็ดมารานดาวยิงวัย 22 ปีจากสโมสรอัลนัสเซอร์เพื่อร่วมทีมของคริสเตียโนโรนัลโดเป็น 2 ตัวอันตรายที่ประมาทไม่ได้ครับคราวนี้มาดูผลงานล่าสุดกันบ้างนะครับซาอุดิอาระเบียมีการอุ่นเครื่องหลังจากที่เริ่มถ่ายเลือดใหม่ไป 2 เกมครับเจอทีมชาติตุรกีชุดอายุไม่เกิน 23 ปีเหมือนกันโดยบุกไปเยือนช่วงเดือนสิงหาคมแล้วก็แพ้ไปฉิวเฉียด 0-1 ต่อด้วยการเจอกับทีมชาติมาซิโดเนียเหนือครับชุดอายุไม่เกิน 21 ปีปะทะกันที่สนามกลางของโครเอเชียปรากฏว่าเสมอ 1-1 สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเกมรับที่ไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนเคยครับขนาดเจอทีมเด็กอายุน้อยกว่าเนี่ยก็ยังเอาไม่อยู่แต่ต้องยอมรับนะครับว่าคู่แข่งทั้ง2ชาติที่ซาอุดิอาระเบียชุดเล็กต้องดวลด้วยเนี่ยมีสไตล์การเล่นที่แตกต่างจากชาติในโซนเอเชียและก็คงได้รับประสบการณ์ที่ดีในการนำมาปรับปรุงทีมต่อจนถึงณขณะนี้ด้วยก่อนหน้านี้นะครับระหว่างไทยและก็ซาอุดิอาระเบียเนี่ยถ้านับเฉพาะชุดอายุไม่เกิน 23 ปีทีมไทยเนี่ยยังไม่เคยเอาชนะซาอุได้เลยแม้แต่เกมเดียวในการดวลกันในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์เอเชียทั้งหมดนะครับซึ่งเคยเจอกันถ้าเกิดย้อนไปก่อนหน้านี้เนี่ยในปี 2016 นะครับจบลงด้วยการเสมอกัน 1-1 ซึ่งลงแข่งขันกันที่สนามกลางที่ UAE นะครับเป็นเจ้าภาพโดยโค้ชชุดนั้นเนี่ยก็คือซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองและมีนักเตะตัวชูโรงอย่างชนาธิปสงกระสินนี่แหละครับส่วนครั้งล่าสุดเป็นการเจอกันในรายการเดียวกันรอบสุดท้ายของชิงแชมป์เอเชียซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพและเราก็แพ้เข้าไป 0-1 ภายใต้การคุมทีมของอากิระนิชิโนะนะครับซึ่งมีนักเตะชูโรงในชุดนั้นทั้งสุพนัทเหมือนตา สุประชัยใจเด็ดกฤษดากาแมนที่ก้าวขึ้นมาถึงทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนี้หรือแม้แต่เจริญศักดิ์วงกรที่ก้าวขึ้นไปเป็นดาวซันโวร่วมของทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยนะครับก็หวังว่าวันที่ 22 มีนาคมนี้นะครับประเดิมเกมแรกของศึกโดฮาคัพเนี่ยเราจะได้ผลการแข่งขันที่เป็นประโยชน์นะครับผมเน้นย้ำเลยนะครับว่ารายการนี้เนี่ยคือเราไปด้วยสภาพที่นักเตะไม่ได้สมบูรณ์ 100% อาจจะหมดข้ออ้างนะครับเรื่องของการเรียกตัวเพราะว่าหลายสโมสรไม่ได้ปล่อยตัวผู้เล่นที่เรียกไปเนี่ยอาจจะโดยรวมประมาณสัก 80% ได้ไม่ได้เปลี่ยนหน้าจากการอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้กับสปป.ลาวทีมไทยมีโปรแกรมที่ดีแล้วครับถ้าไปนะครับขอให้แพ้แบบสู้ได้แล้วแพ้แบบมีรูปแบบเราก็จะเอากลับมาพัฒนาตัวเองได้และคุณจะได้เห็นเหมือนกันนะครับว่าผู้เล่นหลายคนในชุดนี้ที่ไม่ได้อยู่ในข่ายตอนแรกแต่ต้องเรียกตัวไปเพราะว่าหลายตัวหลักที่โค้ชอิสระศรีทโรเนี่ยอยากจะเรียกเนี่ยสโมสรไม่ได้ปล่อยตัวมาเพราะว่าตัวหลักหลายคนอยู่ในไทยลีก2และบางสโมสรที่เป็นตัวหลักทีมชาติของไทยลีก2เนี่ยต้องลุ้นหนีตกชั้นพอดีนะครับก็เห็นใจสโมสรถ้อยทีถ้อยอาศัยและ U23 เนี่ยนะครับบังคับกันไม่ได้ในการเรียกตัวนักเตะมาติดทีมชาติแต่โปรแกรมนี้เป็นประโยชน์แน่นอนให้กับช้างศึกจูเนียร์นะครับที่จะมีโอกาสได้ลงเล่นในต่างประเทศนะครับซึ่งเราเคยไปมาแล้วหลายครั้งแล้วก็ประสบความสำเร็จมาแล้วนะครับแต่เกมอุ่นเครื่องเนี่ยเอาอะไรมากไม่ได้ครับขอเพียงแค่1กล้าเปลี่ยนตัว 2กล้าเล่นแบบมีรูปแบบและ3คืออย่าไปรับนะครับอย่าไปรับโดยที่ไม่มีทิศทางถ้ารับเนี่ยต้องรับดูว่าจะหาโอกาสโต้เขายังไงแล้วก็ให้เห็นคุณภาพแท้จริงคือเรื่องของแมตช์ฟิตด้วยนะครับเรื่องของฟิตเนสเนี่ยนี่คือสิ่งสำคัญที่ผมเพิ่งได้ความรู้เหมือนกันว่า back to basic ณขนาดนี้ของฟุตบอลไม่ได้มีอะไรมากนะครับหลักใหญ่ใจความของทีมที่เป็นรองณขนาดนี้ทำฟิตเนสให้ดีที่สุดให้มีแรงเล่นให้มีแรงไล่ตลอด90นาทีก็เชื่อว่าเกมจะลดระยะห่างกับทีมใหญ่ได้อย่างแน่นอนทั้งหมดนี้ครับคือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับอย่าลืมนะครับติดตามการถ่ายทอดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง 32 กับโปรแกรมฟุตบอล U23 และก็ฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่นะครับก็จะมีการถ่ายทอดในช่วงปลายเดือนมีนาคมนี้ให้ดูกันนะครับอย่างนัดนี้ 22 มีนาคมนะครับเป็นเกมที่ไทยเจอกับซาอุดิอาระเบียประเดิมสนามก่อนนะครับก็จะเริ่มแข่งขันเที่ยงคืนครึ่งเข้าสัญญาณทางหน้าจอไทยรัฐในเวลาเที่ยงคืน 15 นาทีนะครับเดี๋ยวเจอกันกับผมแน่นอนนะครับหวังว่าตอนกลางคืนเวลาอาจจะเป็นเวลานอนของหลายคนแต่ฟุตบอลจะทำให้คุณไม่ง่วงและได้ผลการแข่งขันที่ออกมาน่าพอใจเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับติดตามคิดไซโค้งด้วยแล้วก็นี่ครับสแกน QR Code ซื้อโกหมึกกันเข้ามาเยอะนะครับอุดหนุนช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ